การศึกษาปฐมวัยนี่เอ่อถือเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ทักษะต่างๆ ที่เด็กๆ เขาได้เรียนรู้ในช่วงนี้มันก็จะส่งผลต่อยอดไปถึงการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น แล้วก็ชีวิตในอนาคตของเขาด้วย
ใช่ครับ เป็นช่วงเวลาทองของการพัฒนาเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีแนวทางที่ชัดเจนในการส่งเสริมคุณภาพเอ่อสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย จึงเป็นเรื่องที่เอ่อจำเป็นมากๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเอกสารตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าสมสห้าประถมวัย ซึ่งเป็นแนวทางที่ทางสมสหรือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา เขาใช้อ้างอิงในการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ ห้า สำหรับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี่แหละครับ
อ๋อ เหมือนเป็นเข็มทิศให้โรงเรียนหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ใช้ดูแนวทางว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง เพื่อให้การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เนี่ยมีคุณภาพสูงสุดไปเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดตั้งเป้าไปถึงระดับ ห้า ที่เรียกว่า best practice ซึ่งก็คือระดับดีเยี่ยมเลยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
งั้นเป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือจะมาทำความเข้าใจรายละเอียดสำคัญสำคัญ ในสามมาตรฐานหลักที่สมสเขากำหนดไว้ ทั้งเรื่องผลลัพธ์ที่ตัวเด็กเอง ระบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา แล้วก็คุณภาพของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้นั่นเองนะคะ
ใช่เลยครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า แต่ละมาตรฐานแต่ละตัวชี้วัดเนี่ยเอ่อมีรายละเอียด มีหัวใจสำคัญยังไงบ้าง เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัยนั้นต้องมองในมิติไหนบ้างครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า เอกสารนี้แบ่งเป็น สาม มาตรฐานหลักๆ ซึ่งก็ดูสมเหตุสมผลดีนะคะ คือมองที่ตัวเด็กก่อน แล้วก็ไปดูระบบสนับสนุน เราค่อยเจาะที่กระบวนการสอน
ใช่ครับ โครงสร้างมันเชื่อมโยงกันดีมากเลยครับ มาตรฐานแรกเนี่ยคือผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย มีอยู่ ห้า ตัวชี้วัดครับ เป็นการมองที่ปลายทางก่อนเลยว่า เราอยากเห็นเด็กมีคุณลักษณะ มีพัฒนาการยังไงบ้าง
ค่ะ มาตรฐานแรกเนี่ยเน้นที่ตัวเด็กเต็มๆเลยนะคะ ตัวชี้วัดแรก หนึ่งจุดหนึ่ง คือเรื่องพัฒนาการด้านร่างกาย เด็กต้องเติบโตสมวัย แข็งแรง เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็ก แล้วก็ต้องมีสุขนิสัยที่ดี แล้วก็รู้จักระวังภัยด้วย
ครับ ประเด็นเรื่องกล้ามเนื้อนี่สำคัญนะครับ คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ อย่างเช่นการวิ่ง การกระโดด การทรงตัวเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของการเคลื่อนไหวเลย ส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็กอย่างการใช้มือกับตาประสานกัน เช่นเอ่อการร้อยลูกปัด วาดรูป ปั้นดินน้ำมัน พวกนี้มันสัมพันธ์กับการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน แล้วก็ยังเป็นพื้นฐานสำคัญของการเขียนในอนาคตด้วยครับ
แล้วถ้าโรงเรียนอยากจะทำให้ได้ถึงระดับดีเยี่ยม หรือระดับ ห้า ในตัวชี้วัดนี้เลยล่ะคะ ต้องเน้นกิจกรรมแบบไหนเป็นพิเศษคะ
อืม กิจกรรมที่จะส่งเสริมให้ถึงระดับ ห้า ได้เนี่ย ต้องมีความสม่ำเสมอ และก็หลากหลายด้วยครับ เช่น ต้องมีกิจกรรมเคลื่อนไหวแล้วก็ออกกำลังกายทุกวันนะครับ ไม่ใช่ว่าอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง อาจจะเป็นการเล่นอิสระในสนาม การเต้นประกอบเพลงง่ายๆ หรือกิจกรรมกีฬาเบาๆ ส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็ก ก็ต้องมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่ได้ใช้มือเยอะๆหน่อย อย่างเช่น ฉีกตัด ปะ วาดปั้น
อ๋อ
แล้วก็มีการสอนเรื่องสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างจริงจัง อาจจะมีมุมแปรงฟัน มุมล้างมือ มีการให้ความรู้เรื่องอาหารที่มีประโยชน์ อาจจะถึงขั้นมีแปลงผักเล็ก ๆ ให้เด็กลงมือปลูกเองสัมผัสของจริงไปเลย และที่ขาดไม่ได้เลย คือการสอนเรื่องความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน เช่น การข้ามถนน การป้องกันตัวเองจากคนแปลกหน้า หรือซ้อมหนีไฟง่าย ๆ ครับ
ค่ะ
ต่อเนื่อง เช่น ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง สังเกตการเคลื่อนไหว แล้วนำข้อมูลนั้นมาปรับกิจกรรม แล้วก็ต้องมีการแบ่งปันแนวปฏิบัติที่ดี หรือ best practice ที่โรงเรียนทำแล้วได้ผลดีเนี่ย กับผู้ปกครอง หรือกับสถานศึกษาอื่นด้วยครับ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ยกระดับสู่ความเป็นเลิศ
อืม ฟังดูแล้วการจะได้ระดับ ห้า นี่ไม่ใช่แค่จัดกิจกรรมเฉยๆ แต่ต้องมีการประเมินแล้วก็แบ่งปันความรู้ด้วย น่าสนใจมากค่ะ ตัวชี้วัดถัดมา หนึ่งจุดสอง พูดถึงพัฒนาการด้านสติปัญญา การเรียนรู้แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ อันนี้เป็นเรื่องสมองการคิดเลยนะคะ
ใช่ครับ เด็กต้องคิดแก้ปัญหาง่ายๆ ในชีวิตประจำวันได้ ต้องมีทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ อย่างเช่น รู้จักจำนวน การเปรียบเทียบ มีทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ เช่น การสังเกต การตั้งคำถามง่าย ๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ เลยคือ ต้องมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยครับ
หมายความว่าการเรียนรู้ไม่ใช่แค่การท่องจำแต่ต้องกระตุ้นให้เด็กได้คิดวิเคราะห์ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ด้วยตัวเอง แล้วกิจกรรมแบบไหนล่ะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมเรื่องนี้ได้ดี
กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้คิด ได้แสดงออกเยอะๆครับ เช่น การจัดเวลาเล่าเรื่องหรือ Story Time เนี่ยที่ไม่ใช่แค่ครูเล่าฝ่ายเดียวนะครับ แต่ให้เด็กๆ ได้ผลัดกันเล่าประสบการณ์ของตัวเอง หรือเล่าเรื่องจากภาพ ก็เป็นการฝึกการเรียบเรียงความคิด การสื่อสารไปในตัว กิจกรรมที่เกี่ยวกับจำนวน การจำแนกประเภท การเปรียบเทียบสิ่งของรอบตัว การสังเกตการเปลี่ยนแปลง เช่น การปลูกถั่วงอก และบันทึกการเติบโต ก็เป็นพื้นฐานที่ดีทั้งคณิตและวิทย์เลยครับ
แล้วกิจกรรมศิลปะที่เปิดกว้าง ไม่จำกัดกรอบความคิดนี่ก็น่าจะช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์ได้มากเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ศิลปะที่ไม่เน้นว่าผลลัพธ์ต้องสวยเหมือนใคร แต่เน้นที่กระบวนการ เช่น การวาดภาพอิสระ การประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ต่างๆ เนี่ย ช่วยปลดปล่อยจินตนาการได้ดีมาก หรือจะเป็นพวกเกมการศึกษาที่ต้องวางแผน แก้ปัญหา อย่างเช่น เกมตัวต่อ Building Blocks หรือปริศนาภาพตัดต่อ Jigsaw Puzzles ก็ช่วยฝึกทักษะการคิดเชิงตรรกะ การแก้ปัญหาได้ดีครับ
ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสาม เป็นเรื่องภาษาและการสื่อสาร อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เด็กต้องฟังเข้าใจ พูดสื่อสารได้ อ่านภาพ สัญลักษณ์ แล้วก็เริ่มขีดขีดเขียนเขียนได้
ทักษะภาษานี้เป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้ทุกเรื่องเลยครับ กิจกรรมที่ส่งเสริมได้ดีมากๆเลย เช่น การเล่านิทาน แล้วต่อยอดด้วยการให้เด็กแสดงบทบาทสมมุติ หรือ role playing ตามตัวละคร อันนี้จะช่วยพัฒนาทั้งการฟังจับใจความ การทำความเข้าใจเนื้อเรื่อง การใช้ภาษาท่าทาง แล้วก็การพูดด้วย หรืออาจจะเป็นเกมง่ายๆ อย่างบิงโกภาพคำศัพท์ การจับคู่บัตรคำกับรูปภาพ การให้เด็กทำสมุดบันทึกภาพวาดของตัวเอง แล้วลองเขียนคำง่ายๆ ประกอบภาพตามที่เขาสนใจ
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมวงกลมสนทนาหรือ Circle Time ตอนเช้าที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้พูดแสดงความคิดเห็น แล้วก็ฝึกทักษะการฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจด้วย ซึ่งสำคัญมากในการอยู่ร่วมกันครับ
มาถึงตัวชี้วัด หนึ่งจุดสี่ พัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็สำคัญมากๆสำหรับเด็กเล็ก ๆ เลยนะคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ เพราะอารมณ์เนี่ยเป็นพื้นฐานของพฤติกรรมแล้วก็การเรียนรู้เลย เด็กต้องรู้จักอารมณ์พื้นฐานของตัวเองของผู้อื่น อย่างเช่น ดีใจ เสียใจ โกรธ กลัวอะไรแบบนี้ แล้วก็สามารถแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมตามวัย ควบคุมตัวเองได้บ้างเมื่อไม่ได้ดั่งใจ รู้จักรอคอยได้แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ ๆ หรือเพื่อนใหม่ได้ครับ
แล้วเราจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ให้เด็ก ๆ ได้ยังไงบ้างคะ ผ่านกิจกรรม
มีหลายวิธีเลยครับ เช่น การมีมุมสงบ หรือมุมอารมณ์ ที่เขาเรียก cozy corner หรือ calm down corner ในห้องเรียน ที่อาจจะมีหมอนนุ่มๆ มีหนังสือหรือของเล่นที่ช่วยให้ผ่อนคลาย ให้เด็กได้ใช้เมื่อรู้สึกไม่สบายใจ หรืออาจจะมี emotional chart ให้เด็กชี้บอกอารมณ์ตัวเองได้ กิจกรรม show and tell ที่ให้เด็กนำของที่รัก หรือสิ่งที่สนใจมาเล่าให้เพื่อนฟัง ก็ช่วยสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็ความมั่นใจในตนเองได้ดีมากครับ
การเล่นเกมที่ต้องผลัดกันเล่น หรือรอคอยก็เป็นการฝึกควบคุมตัวเองที่ดีเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เกมกระดานง่ายๆ หรือเกมที่ต้องทำตามกติกาเนี่ยช่วยฝึกการยับยั้งชั่งใจได้ดีมาก กิจกรรมกลุ่มต่างๆ ที่ต้องทำงานร่วมกับเพื่อน ก็ช่วยฝึกการปรับตัว การประนีประนอม และที่สำคัญมากๆ คือบรรยากาศในห้องเรียนครับ ครูต้องสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ปลอดภัย มีการให้กำลังใจ ชื่นชมในความพยายาม ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ที่ออกมา
แล้วก็สอนให้เด็กรู้จักชื่นชม ให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยกันเองด้วยครับ
ตัวชี้วัดสุดท้ายของมาตรฐานแรก หนึ่งจุดห้า คือพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม เด็กต้องยอมรับความแตกต่าง เล่นและทำงานกับเพื่อนได้ มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน รับผิดชอบ
อันนี้คือการปูพื้นฐานการเป็นพลเมืองที่ดีในอนาคตเลยนะครับ กิจกรรมที่ส่งเสริมก็เช่น การจัดกิจกรรมที่ให้เห็นความหลากหลายทางวัฒนธรรม อย่างเช่น วันนานาชาติจำลอง ให้เด็กลองแต่งกาย หรือชิมอาหารง่าย ๆ ของชาติต่างๆ การเล่นบทบาทสมมุติในสถานการณ์ทางสังคมต่างๆ เช่น เล่นเป็นพ่อค้าแม่ค้า เล่นเป็นคุณหมอ ซึ่งต้องมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ทำตามบทบาท โครงการกลุ่มเล็ก ๆ ที่เด็กต้องร่วมมือกันวางแผน แล้วก็ทำงานให้สำเร็จ เช่น สร้างบ้านจากกล่องกระดาษด้วยกัน
แล้วการสอนเรื่องคุณธรรม จริยธรรมล่ะคะทำยังไงให้ไม่น่าเบื่อสำหรับเด็กเล็ก ๆ คะ
ต้องสอดแทรกไปกับการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็การเล่นครับ เช่นการเล่านิทานคุณธรรม แล้วชวนคุยถึงข้อคิดที่ได้ การพูดคุยถึงสถานการณ์สมมุติที่ต้องตัดสินใจ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนไม่มีขนมจะแบ่งให้ไหม การสอนวิธีแก้ไขความขัดแย้งง่าย ๆ อย่างสันติ เช่น ผลัดกันเล่น หรือใช้คำพูดดีๆ แทนการผลัก แล้วก็การทำกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับครอบครัวและชุมชน เช่น เชิญผู้ปกครองมาเล่าเรื่องอาชีพ หรือการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างเช่น เก็บขยะในบริเวณโรงเรียน ก็ช่วยปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีได้ครับ
สรุปแล้วมาตรฐานที่ หนึ่ง ทั้ง ห้า ตัวชี้วัดนี้ ก็คือเน้นภาพรวมว่า เราอยากเห็นเด็กปฐมวัย เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีพัฒนาการสมบูรณ์ ทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม แล้วก็มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ ถ้ามองแบบนี้ แก่นสำคัญจริง ๆ ก็คือ การส่งเสริมให้เด็กเป็นนักสำรวจ แล้วก็ผู้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ผ่านการลงมือทำการแก้ปัญหา การสื่อสาร ไม่ใช่แค่รอรับข้อมูลอย่างเดียวนะคะ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ ทีนี้พอเราเห็นเป้าหมายที่ตัวเด็กแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วสถานศึกษาล่ะ ต้องมีระบบบริหารจัดการยังไง เพื่อจะสร้างสภาพแวดล้อม และก็กระบวนการที่เอื้อให้เด็กๆ พัฒนาไปสู่เป้าหมายนั้นได้ นี่คือสิ่งที่เราจะไปดูกันในมาตรฐานที่ สอง ครับ ซึ่งมีถึง สิบ ตัวชี้วัด ว่าด้วยเรื่องการบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย
โห มาตรฐานที่ สอง นี่ลงลึกเรื่องระบบการทำงานของโรงเรียนเลยนะคะ มีตั้ง สิบ ตัวชี้วัดน่ะ น่าจะครอบคลุมหลายด้านมาก ๆ ทีเดียว
ใช่ครับ มันคือระบบสนับสนุนทั้งหมดเลย ตั้งแต่การวางแผนไปจนถึงการดูแลความปลอดภัย ประเด็นสำคัญสำคัญที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่น เรื่องการมีส่วนร่วม ซึ่งอยู่ในตัวชี้วัด สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง แล้วก็ สองจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย คือการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย กลยุทธ์ต่างๆ ต้องไม่ใช่แค่ผู้บริหารคิดเองนะครับ แต่ต้องให้ครู ผู้ปกครอง หรือแม้กระทั่งชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม หรือที่นิยมเรียกว่า SWOT analysis
อ๋อ สวัสดที่ว่ามีจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรคใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ เพื่อให้รู้สถานะแล้วก็วางแผนพัฒนาได้ตรงจุด มีการสื่อสารแผนเหล่านี้ให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วก็ต้องสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอื่น องค์กรท้องถิ่นหรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ครับ
การที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นแบบนี้ น่าจะทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของ แล้วก็ร่วมมือกันขับเคลื่อนได้ดีขึ้นจริง ๆ นะคะ แล้วเรื่องภาวะผู้นำกับการพัฒนาคนล่ะคะ
เป็นอีกหัวใจสำคัญเลยครับ อยู่ในตัวชี้วัด สองจุดสาม สองจุดสี่ สองจุดห้า ผู้บริหารเนี่ยต้องไม่ใช่แค่บริหารงาน แต่ต้องมีภาวะผู้นำทางวิชาการด้วย คือต้องเข้าใจเรื่องหลักสูตร การสอน การพัฒนาเด็ก แล้วก็นำพาทีมครูไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ ต้องบริหารโดยยึดหลักธรรมาภิบาล หรือ good governance คือโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีความรับผิดชอบ แล้วก็เปิดโอกาสให้มีส่วนร่วม ต้องมีการพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง และก็เพียงพอด้วยนะครับ อย่างน้อยๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของบุคลากรต่อปี ต้องได้รับการพัฒนา โดยเฉพาะในเรื่องสำคัญสำคัญ อย่างการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การดูแลความปลอดภัย การจัดการความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็ต้องมีระบบการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการทำงานของครูที่เป็นระบบ ไม่ใช่แค่ประเมินปลายปี แต่มีการให้ข้อมูลป้อนกลับ หรือ feedback อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาครูจริง ๆ อาจจะใช้กระบวนการ พี แอล ซี
พี แอล ซี
ครับ Professional Learning Community หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพเข้ามาช่วยให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาการสอนร่วมกันครับ
อืม ดูเหมือนจะเน้นการพัฒนาครูอย่างจริงจังมาก ๆ เลยนะคะ แล้วด้านทรัพยากรสภาพแวดล้อมทางกายภาพล่ะคะ
ตัวชี้วัด สองจุดหก กับ สองจุดเจ็ด เน้นตรงนี้เลยครับ สถานศึกษาต้องมีสื่อวัสดุ อุปกรณ์ ของเล่นที่เพียงพอปลอดภัย ได้มาตรฐาน แล้วก็ที่สำคัญคือต้องทันสมัยด้วยนะครับ แล้วก็หลากหลายเหมาะสมกับพัฒนาการและความสนใจของเด็กด้วย ไม่ใช่มีแต่ของเก่าๆเดิมๆ ส่วนสภาพแวดล้อมทั้งอาคารสถานที่ ห้องเรียน สนามเด็กเล่น ต้องมีความมั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทดี มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งในร่มและกลางแจ้ง แล้วก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยง ตรวจสอบความปลอดภัย แล้วก็บำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ เช่น ตรวจสอบเครื่องเล่นสนามว่าชำรุดไหม มีมุมแหลมคมตรงไหนที่อาจเป็นอันตรายหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายในมาตรฐานนี้ คือเรื่องที่ใกล้ตัวเด็กแล้วก็ผู้ปกครองมากๆเลย ก็คือเรื่องสวัสดิการแล้วก็ความปลอดภัย
ใช่ครับ ตัวชี้วัด สองจุดแปด และ สองจุดเก้า ว่าด้วยเรื่องสวัสดิการพื้นฐาน เช่น การจัดอาหารกลางวัน อาหารว่างที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน สะอาด ปลอดภัย มีน้ำดื่มที่สะอาดเพียงพอ มีห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะแยกชายหญิง มีมุมปฐมพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ที่จำเป็น มีการตรวจสุขภาพเด็กเป็นประจำ และก็เรื่องความปลอดภัยที่ครอบคลุมตั้งแต่การป้องกันโรคติดต่อ การป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัยต่างๆ ต้องมีแผนเผชิญเหตุที่ชัดเจน เช่น แผนป้องกันอัคคีภัย แผนรับมือน้ำท่วมถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยง แล้วก็ต้องมีการซักซ้อมแผนร่วมกับเด็ก ครู แล้วก็อาจจะรวมถึงผู้ปกครองด้วยครับ
อืม
นอกจากนี้ยังต้องมีระบบการดูแลช่วยเหลือเด็กเป็นพิเศษด้วยครับ เช่น การเฝ้าระวัง สังเกต คัดกรองเด็กที่มีความต้องการพิเศษ หรือเด็กที่อาจจะมีปัญหาทางพฤติกรรมอารมณ์หรือการเรียนรู้ แล้วก็มีกระบวนการช่วยเหลือส่งต่ออย่างเป็นระบบ โดยร่วมมือกับผู้ปกครองแล้วก็หน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
โห มาตรฐานที่สองนี่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของการจัดการโรงเรียนเลยนะคะ ตั้งแต่วางแผนกลยุทธ์ พัฒนาคน จัดหาทรัพยากร ไปจนถึงดูแลความปลอดภัย สวัสดิการต่างๆ ถ้าตรงนี้แข็งแรงก็จะเป็นฐานที่ดีมากๆ ให้กับการจัดการเรียนการสอนในมาตรฐานที่ สาม ได้เลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้าไม่มีระบบบริหารจัดการที่ดีพอเนี่ย การจะพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ในห้องเรียน ให้ดีเยี่ยมก็เป็นไปได้ยาก มาตรฐานที่ สาม จึงเน้นไปที่การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยตรงเลยครับ ซึ่งมีอยู่ สาม ตัวชี้วัดครับ
มาถึงหัวใจของการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วนะคะ มาตรฐานที่ สาม ตัวชี้วัดแรก สามจุดหนึ่ง คือเรื่องหลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์
ครับ หลักสูตรของสถานศึกษาเนี่ยต้องอิงกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาปฐมวัย แต่ว่าต้องไม่ลอกมาทั้งดุนนะครับ ต้องมีการปรับให้ยืดหยุ่น สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น วัฒนธรรม แล้วก็ความต้องการของเด็กในชุมชนนั้นๆ ด้วย ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องเน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น หรือ play based learning แล้วก็การลงมือปฏิบัติจริง หรือ active learning เป็นหลักเลย ให้เด็กได้เรียนรู้อย่างมีความหมายผ่านประสบการณ์ตรง แล้วก็ต้องมีการประเมินและปรับปรุงหลักสูตรอยู่เสมอ โดยให้ผู้เกี่ยวข้อง เช่นครู ผู้บริหาร หรือแม้แต่ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลเพื่อการพัฒนาด้วยครับ
การเรียนรู้ผ่านการเล่นนี่ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องสนุกๆนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยเลยใช่ไหมคะ มันต่างจากการเล่นเฉยๆยังไงคะ
อืม ต่างกันมากครับ การเล่นเฉยๆ อาจจะไม่มีเป้าหมายชัดเจนเท่าไหร่ แต่ play based learning เนี่ยคือการที่ครูออกแบบการเล่น หรือจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเล่นที่มีเป้าหมายการเรียนรู้ซ่อนอยู่ ให้เด็กได้พัฒนาทักษะต่างๆ อย่างบูรณาการเลย ทั้งร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญา ผ่านกิจกรรมที่เขาสนใจแล้วก็สนุกกับมัน เช่น การเล่นสร้างเมืองจากบล็อกไม้อย่างเงี้ยครับ อาจจะสอดแทรกเรื่องรูปทรงจำนวน การวางแผน การทำงานร่วมกับเพื่อน การแก้ปัญหาเมื่อบล็อกมันถล่มลงมาอะไรแบบนี้ครับ มันคือการเรียนรู้ที่ทรงพลังมากสำหรับเด็กวัยนี้ครับ
อืม เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ตัวชี้วัด สามจุดสอง คือการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย
อันนี้ต่อยอดมาจากมาตรฐานที่ หนึ่ง ข้อ หนึ่งจุดห้า ครับ เรื่องสังคมและคุณธรรม คือครูหรือผู้ดูแลเด็กเนี่ยต้องจงใจออกแบบ แล้วก็จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็คุณลักษณะนิสัยที่ดีงามต่างๆ เช่น ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ความมีน้ำใจ การเคารพกติกา การเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและสังคม ซึ่งต้องทำให้เหมาะสมกับวัยของเด็กด้วยครับ
แล้วทำยังไงให้การสอนเรื่องนามธรรมเหล่านี้ มันเป็นรูปธรรมสำหรับเด็กเล็ก ๆ ล่ะคะ
ต้องสอดแทรกผ่านกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวัน แล้วก็การเล่นไงครับ เช่น การฝึกให้เก็บของเล่นเข้าที่หลังเล่นเสร็จ อันนี้ก็คือเรื่องความรับผิดชอบ การเข้าแถวรอคอยก็คือการเคารพกติกา การแบ่งปันขนมหรือของเล่นให้เพื่อนก็คือความมีน้ำใจ การเล่านิทานที่สอดแทรกคุณธรรมแล้วชวนคิดตาม การเล่นบทบาทสมมุติในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจทางจริยธรรมง่าย ๆ หรือการทำกิจกรรมกลุ่มที่ต้องช่วยเหลือกัน สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆ ซึมซับเข้าไปในตัวเด็กเองครับ
และตัวชี้วัดสุดท้าย สามจุดสาม ก็คือ การประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกตพฤติกรรม การพูดคุยซักถาม การตรวจดูผลงาน หรือชิ้นงานที่เด็กทำ ไม่ใช่แค่การทำแบบทดสอบ ต้องมีการบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบ อาจจะใช้สมุดบันทึกพัฒนาการ แฟ้มสะสมผลงาน หรือ portfolio หรืออาจจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยเก็บข้อมูลก็ได้ครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องนำผลการประเมินนั้นไปใช้ประโยชน์จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจของประเมินเลยครับ ต้องนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ เพื่อทำความเข้าใจจุดเด่น จุดที่ควรส่งเสริมของเด็กแต่ละคน แล้วนำไปปรับแผนการจัดประสบการณ์ ให้ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันของเด็กได้ดีขึ้น รวมถึงต้องรายงานผลและสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอด้วย เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน แล้วก็ร่วมมือกันพัฒนาเด็กที่บ้านและที่โรงเรียนไปในทิศทางเดียวกัน การประเมินจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดครับ ไม่ใช่แค่ทำเพื่อเก็บเป็นเอกสารส่งผู้บริหาร หรือส่งสมศเท่านั้น
ฟังทั้งหมดแล้ว เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่า การจะยกระดับคุณภาพสถานศึกษาปฐมวัยให้ได้มาตรฐานระดับดีเยี่ยม หรือ best practice ตามเกณฑ์สมศเนี่ย มันต้องทำอย่างเป็นระบบ แล้วก็เชื่อมโยงกันทั้ง สาม มาตรฐานเลย ตั้งแต่การกำหนดเป้าหมายที่ตัวเด็กในมาตรฐานที่ หนึ่ง การสร้างระบบบริหารจัดการที่เข้มแข็งมาสนับสนุนในมาตรฐานที่ สอง ไปจนถึงการออกแบบแล้วก็จัดกระบวนการเรียนรู้ในห้องเรียนที่มีคุณภาพจริง ๆ ในมาตรฐานที่ สาม มันต้องอาศัยความเข้าใจ ความใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็ความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการทำงานร่วมกันของทั้งระบบเลย ตั้งแต่ผู้กำหนดนโยบาย ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน ผู้ปกครองแล้วก็ชุมชน โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือ เพื่อให้เด็กปฐมวัยทุกคน ได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้านเต็มตามศักยภาพ มีความสุขกับการเรียนรู้ แล้วก็เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมต่อไปครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแนวทางการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาประถมวัย ตามเกณฑ์ของสมศกันอย่างละเอียดเลยนะคะทำให้เห็นว่าเบื้องหลังการดูแลเด็กเล็ก ๆ ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพเนี่ยมีรายละเอียดแล้วก็หลักการที่ต้องคำนึงถึงมากมายจริง ๆ
ครับ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเอ่อชวนให้เราขบคิดกันต่อเหมือนกันนะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยที่สถานศึกษาแต่ละแห่งก็มีข้อจำกัด มีบริบทที่แตกต่างกันไป ทั้งเรื่องขนาด ทรัพยากรหรือแม้แต่ความต้องการที่หลากหลายของเด็กและครอบครัว การจะนำมาตรฐานเหล่านี้ไปปรับใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมๆ กับการตอบสนองความเฉพาะตัวเหล่านั้นเนี่ยจะสร้างสมดุลได้อย่างไร นี่อาจจะเป็นความท้าทายที่สำคัญในทางปฏิบัติเลยนะครับ
อืม
และอีกคำถามหนึ่งที่ตามมาก็คือ เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่า การประเมินตามตัวชี้วัดเหล่านี้ สามารถสะท้อนคุณภาพที่แท้จริงของการพัฒนาเด็ก ซึ่งอาจจะรวมถึงมิติที่วัดผลได้ยากอย่างเช่น ความสุข ความคิดสร้างสรรค์ หรือทักษะทางสังคมที่ซับซ้อนต่างๆ เนี่ยได้อย่างครอบคลุมและแม่นยำจริง ๆ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้อย่างน่าสนใจ แล้วก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การวิเคราะห์ที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ